ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนปรมินทร์วิทยาคมนะคะ
ที่นี่ดูน่ารักนะ วินเทจวินเทจ ข้างบนข้างบน
ข้างบนสามตัวออกอะไร
ไม่อยู่ไอ้สัตว์ หนู อีนกกระจอกเทศนี่ใครคะ
ท่านผอ.พรรณรายประกายมาศวาสนาชลาลัยค่ะ
เรียบร้อยแม่งมากเลย
มาดูหาอะไรฮะ
กูรับปากกับอีผู้ซ้องไว้ ว่ากูอ่ะจะสืบเรื่องของมันให้ได้
พ่อมึงเป็นโคนันเหรอ
พวกเรา ลุย
กูบอกว่าอย่าเข้าไปไอ้เจ๊ เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
ยอดชาจากอู่
อูหลง
อู่ซ่อมหน้าปากซอยอะค่ะ
อู่ค่ะ
คืนพรุ่งนี้นะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงฉันมีเพื่อนเป็นหมอผีเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอ
เวนเวนเวน ชีคัมมิ่ง
ชีคัมมิ่ง
เหี้ย
อีสัตว์มึงจะ
คงในละคงอย่างมึง
ใจเย็นๆนะคะ Play for Thailand
ก่อนที่มึงจะมาเตือนกูเนี่ยมึงช่วยไปทำให้ยางพาราบ้านมึงราคาดีขึ้นมาก่อนได้ไหม
แหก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 ตกใจ แหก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 ตกใจ ไอไอ ไอบอกแล้วว่าอย่าทำทำให้หนูตกใจ แหกแหกแหกตกใจ แหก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 ตกใจ
มึงมาถึงจุดนี้กันได้ยังไง เอางี้แล้วกันเจ๊
มึงพูดมาเลย
เดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวกูจัดการเองมึงเข้าใจ
มังบอกว่าเดี๋ยวมังจัดการเอง
มึงจะจัดการกูอีสัส